สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการ ซ่อมพื้น ของเจ้า Big M นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์ สีที่ ป้ายออกก่อนนะครับ โดยใช้ ใบตัวนี้นะครับ ปัดออก เพื่อจะดู รอยเชื่อมนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมเพื่อที่จะ ให้แข็งแรงนะครับ อาการก่อนหน้านี้ก็คือ มันมีเสียงดังครับ ผมจะทำการเคลียร์พื้นผิวแล้วก็ เชื่อม เก็บรายละเอียดครับ อันนี้ก็คือผมไปจ้างช่างนะครับ ช่างปะผุ แถวบ้าน ก็คือ มันมีเสียงดังเดี๋ยวผมแก้ไขอีกทีครับ เคลียร์พื้นผิวออกก็ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือ ช่างทำไว้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการ เชื่อมแล้วก็ เก็บรอยเชื่อมครับ อันนี้เราจะทำการขัดนะครับ ทำให้พื้นผิวเรียบ ด้วยกระดาษทรายนะครับ พอขัดเสร็จ เอาตามพื้นผิวที่เราต้องการก็ ทำการรองพื้นนะครับ นี่รองพื้นเสร็จแล้วแล้วก็ตามด้วยสีจริงเลยนะครับ ผมเลือกเป็นสีดำนะครับ พอดีซื้อสีดำมา ก็ทำสีออกมาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีข้อคิดเห็นอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง YouTube BANK BUNKER ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ